สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ขงเบ้งมอเตอร์คาร์นะครับลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถกระบะนะครับ ส่วนจะเป็นกระบะยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิว Rocco Z Edition นะครับ เป็นจากค่าย toyota นะครับ เดี๋ยวมาดูจุดแรกนะครับ ด้านหน้านะครับ จุดเด่นนะครับของ Rocco เนี่ยก็คือจะอยู่ที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยเขาจะดีไซน์มาค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัดโครเมียมนะครับ มีรูระบายความร้อนชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Z Edition เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ สีดำตัดโครเมียมเหมือนกันนะครับ เป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้า toyota นะครับ ตัวนี้เอกลักษณ์เขาคือจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ เพิ่มแสงสว่าง ของตัวรถได้ดีนะครับสำหรับหลอดไฟฮาโลเจนตัวนี้ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมลองยกฝากระโปรงดูนะครับ ฝากระโปรงของเจ้า Revo Z Edition เนี่ยจะค่อนข้างหนักมากนะครับ เพราะว่าเป็นฝากระโปรงชิ้นใหญ่นะครับ บอกให้รู้ว่าห้องเครื่องเนี่ย มันกว้างนะครับ ฝาจะค่อนข้างหนักกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ อ่าครับ ก็เป็นอ่าเครื่องยนต์นะครับ รหัส สอง จี ดี นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ของ Toyota นะครับอ่าห้องเครื่องเนี่ย วางรูปลักษณ์การวางห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างมาสมบูรณ์ smooth นะครับอ่าไม่แน่นจนเกินไปไม่รกเกินไปนะครับ มีเนื้อที่ให้เรา service ได้นะครับ เวลาเรา service หรือ maintenance นะครับ การวางตำแหน่งเครื่องก็สวยงามนะครับ อันนี้คือเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ของเจ้า Revo ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เป็น แรงม้าที่ค่อนข้างสูงจากโรงงานนะครับ ถ้าเทียบกระบะกับกระบะรถทั่วๆไปเนี่ย ก็ถือว่าให้แรงม้าที่สูงดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถบ้างนะครับ ว่า Z Edition ตัวนี้ มีอะไรบ้างนะครับเอกลักษณ์ตัวแรกเลยนะครับของ Z Edition ก็คือจะเป็นตัวโป่งล้อนะครับโป่งตัวนี้ครับจะมาจากโรงงานนะครับ รถยนต์ขับเคลื่อนสองล้อทั่วไปเนี่ยที่เป็น Revo เนี่ยที่ไม่ใช่ Z Edition จะไม่มีโป่งล้อนะครับอันนี้จะ ให้ความสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรง สำหรับคันนี้นะครับทางเต็นท์เรานะครับได้มีการ จัดล้อแม็กยางให้ใหม่นะครับซึ่งเป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับก้านตรงนะครับขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะครับอันนี้ทางเต็นท์เราใส่ให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับสำหรับตัวคันนี้เลยนะครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นโป่งล้อเหมือนกันนะครับ อ่าเอกลักษณ์ของเขานะครับมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับที่ฝาท้ายนะครับ ก็มาดูนิดนึงครับตัวนี้ดีไซน์มาให้มือเปิดเนี่ยครับค่อนข้างแข็งแรงและใหญ่นะครับเพื่อง่ายต่อการเปิด สติ๊กเกอร์ Hilux Revo นะครับสติ๊กเกอร์ toyota พร้อมไฟเบรกที่ฝาท้ายก็ยังอยู่ครบนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดแคปนะครับเป็น Revo ก็รถทั่วไปก็จะเปิดแคปได้กันเกือบทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ตัวนี้ จุดประสงค์หลักที่ตั้งใจทำมาคือขนถ่ายสัมภาระได้ง่ายขึ้นนะครับขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเปิดแคปได้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับของ Revo คันนี้นะครับภายในตัวเนี้ยขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกสะดวกสบายนะครับเพราะว่าห้องโดยสารมันกว้างแล้วก็ ตัวเบาะที่เรานั่งขึ้นไปเนี่ยครับมันนั่งแล้วมันค่อนข้างกระชับนะครับ ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกทัศนวิสัยในการขับดีขึ้นนะครับเอกลักษณ์ของเจ้า Revo Z Edition นะครับตัวแรกเลยก็คือจะเป็น ถุงลมนิรภัยสามจุดนะครับ จุดแรกจะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างผู้โดยสารนะครับ อ่าแล้วก็ตัวพิเศษเสริมขึ้นมานะครับคือถุงลมนิรภัยที่ด้านใต้นะครับ จะเป็นตัว เพิ่มเติมของ Z Edition นะครับอ่าส่วนภายในนะครับอ่าเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นโทนสปอร์ตนะครับ โทนสปอร์ตแล้วก็ภายในสีดำเนี่ยจะไม่ค่อยสะท้อนแดดเวลาเราขับใช้งานจริงนะครับก็เป็นอ่า ซี ดี ยู เอส บี นะครับอ่าส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed ไฟฟ้าขึ้นลงนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะครับครับสำหรับ Z Edition คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับเป็นรถใหม่ไมล์น้อยนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะครับถือว่าไมล์น้อยมากนะครับกับสภาพรถ สีขาวนะครับสวยงามครับผมสำหรับราคา Z Edition ตัวนี้นะครับราคาทางเต็นท์เราตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแส ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเราลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับ เราขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้นะครับเราขอสงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์เพจขงเบ้งออโต้คาร์นะครับ เราขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ย้ำอีกทีนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเต็นท์แล้วด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรก็ติดตามได้ด้วยนะครับ จากเต็นท์ขงเบ้งออโต้คาร์ครับ